ไม่เคยปรากฏการแต่ปีนี้ มีปรากฏการขโมย ท่านเห็นสาเห็นกุฏินิเพเนี่ยกระท่อมเล็กๆหามไปหามมาเรียกว่ากุฏิโมบาย พูดภาษาฝรั่งหน่อยเรียกว่า hut of mobile กุฏิโมบายกุฏิเคลื่อนที่ โมบายว่าเคลื่อนที่ ใครอยากจะอยู่ตรงไหนก็ผมจะอยู่ตรงนี้มาหามซอยเนี่ยก็หามเวิร์นหลด แล้วก็ไม่มีฝามีฝาจะปิดเปิดเอาไม้ค้ำ นั่นคือกุฏิกันขโมยงัดแงะ นี่ศาลานี่ก็กันขโมยกันขโมยงัด คือไม่ต้องงัดเลยมาเอาโลด จะสิงัดบนไดโมมีบนงัดก็เปิดงาบเอาโลด คืออาศัยอำนาจแห่งธรรมก็ไม่มีใครมาเปิดแต่ปีนี้ สิ่งแวดล้อมเป็นพิษเป็นภัยหนังเอ่ยละครเอ่ย ไม่ขาดแต่ละคืนเอาหนังมาใช้เอาสตริงเอาเทคเอาหมอลำเอาดนตรีมาเล่น แต่ภายในเจ็ดวันนี้เขาไม่เล่น ท่านไม่ได้ยินเสียงท่านนอกจากนี้ท่านมาเถอะหูจะแตกเขาไม่เล่นเขาอนุเคราะห์ ด้วยอานุภาพแห่งบุญผู้ใหญ่บ้านประกาศบอกไม่ให้ลงไม่ให้เล่นภายในเจ็ดวันให้เงียบ ทีนี้เมื่อเด็กของเราลูกหลานของเราไปดูสิ่งเหล่านี้บ่อยๆเข้าจิตแตกใจเพ ทำยังไงจะมีเงินไปเข้าดูหนังดูหมอลำ ดูดนตรี ในที่สุดก็หาวิธีลัก มาวัดเข้าบ่อยๆก็เอ๊กุฏิโมบายนี่มันสบายดี เปิดงาบขึ้น บางทีก็ไปเห็นซองที่โยมถวายพระมาก็ฉีกดูมีเงินก็เอาครั้งแรกก็เอาน้อยๆ เอาไปจ้างดูหนังดูหมอลำนานๆเข้าก็ได้ใจมาบ่อยๆมีเท่าไหร่เอาหมดเอาไปเอามาทีเดียวหมดทุกกุฏิ พระท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรมาบอกแต่ว่ากุฏิถูกค้น เพราะที่นี่ไม่มีอติเรกลาภ คนบ้านน้อยๆนี่เดือนหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะนิมนต์พระไปสวด ถ้าจะนิมนต์ไปสวดก็สี่องค์ห้าองค์แปดองค์เก้าองค์พระเณรสี่สิบห้าสิบ ไม่มีอะไรจะร่ำรวยหรอกพระเณรอยู่ที่นี่ดูด้วยธรรมะอยู่ด้วยอุดมการณ์ ทีนี้พอได้มาก็ไม่มีใครหึงหวงก็เอามาวางไว้บางทีเอามาเป็นส่วนกลางก็ได้ซื้อนู้นซื้อนี้เพื่อเวนคืนให้สังคม อย่างที่เราถ่ายเทปกันเนี่ย ยี่สิบบาทยี่สิบบาทม้วนหนึ่งนะส่วนที่ยี่สิบบาทนี่เก็บไว้เพื่อเวนคืนให้สังคม ซื้อข้าวซื้อน้ำอย่างงานใหญ่ๆนี่พวกนี้เป็นตัวสแปรรอเอาไว้อะไรขาดแคลนก็ตัวนี้ขาดน้ำเข้าไปแล้วช่วยกันเข้าไป เราต้องการที่จะเวนคืนที่จะให้ ทีนี้มันก็งัดไปเอาไปเอาไปเอาไปมาก็กำเริบทำชั่วบ่อยๆก็จากเล็กก็ใหญ่ไปใหญ่ไปสูงไป หมด ทีนี้บาปนำ มาลักเงินพระไปขี่รถดีๆคอหักตรงไปหน้าเน่านูมดตาก็จะบอดขนาดตาบอดเป็นแผลเวอะยังมาลักอีก พอดีพระเห็น เห็น แล้วมาวิ่งหนีก็บอกผู้ใหญ่บ้านบอกกำนันช่วยตักเตือนเด็กลูกหลานเรานี้แหละ อ้าวตำรวจไปจับ จับมาหาอาตมาเขาจะไปเข้าคุกร้องห่มร้องไห้บาดเป็นบาดเป็นแผล อาตมามาถึงอามานี่อามานี่ เอามาใกล้ๆก็มาพยาบาลแผลให้บอกพระบอกเณรไปหายามา เณรน้อยๆเอายามาทามาป้ายมาเปียกรักษาเป็นหยังบักหลาเจ้าจังอยากมาหลักของวัดของว่าบ่ญาติบาปบ่จักมันมา เราต้องให้อภัยว่าเขาทำชั่วนั้นเขาไม่ได้ทำด้วยเจตนาลึกๆดอกครั้งแรก แต่มันมีสิ่งยั่วยวนในที่สุดก็เลยถูกครอบงำตามกระบวนอ้อยล่ำหวานบ่มีเฟือนเครือเขาห่อมากกอดเกี่ยวล่ำอ้อยผัดเตาขม อ้อยหวานหวานเมื่อใดเขาห่อบอระเพ็ดมากอดเกี่ยวเกี้ยวพันนานๆเข้าอ้อยก็กล่อยขม สังคมที่บริสุทธิ์ดีงามถ้าเมื่อใดมีสิ่งยั่วย้อมมอมเมามากขึ้นมากขึ้นเด็กของเราลูกของเราหลานของเราก็จะค่อยๆเป็นไป มันดูหนังดูหมอลำดูละครอะไรต่ออะไรมันก็เอาอย่าง พ่อตายไปแล้วเหลือแต่แม่ ทำไมไม่ช่วยแม่ทำงานมาลักมาอะไรอย่างนี้มันไม่ดีนะ เธอกลัวจะเข้าคุกไหม เขาก็ร้องไห้เขากลัวจะเข้าคุก อาตมาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเธอไม่ต้องกลัวเธอไม่ติดคุกหรอกฉันไม่ให้ตำรวจจับเธอ เธอเอาไปเป็นพันๆเอาไปเท่าไหร่ฉันก็ไม่ให้จับ เพียงแต่ตำรวจจับเธอนั้น มันก็ยังไม่จบหรอกยมพบาลยังจะจับเธอลงไปในนรกอีก ฉันจะเอาเธอออกจากนรกดิบๆเดี๋ยวนี้แต่นรกหลังจากตายแล้ว ฉันรับประกันไม่ได้ถ้าเธอคิดจะทำอีก แต่เธอก็สามารถที่จะปิดประตูนรกอีกได้ถ้าเธอเลิกละการทำชั่วนี้แหละคือเคราะห์ มหันตโรกลิกะโหก็สอนไปอาตมาก็บอกตำรวจตำรวจก็มีแต่จะจับ อาตมาบอกว่าอย่าจับเขานะ แม่ก็ยากจนพ่อก็ไม่มีตายจากแล้วเขาทำชั่วไม่ได้มีเจตนาอะไรมากนักเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันครอบงำเขาชั่ววูบเขาอาจจะหลงไหลไปอาตมาก็ถามว่าจะรักอีกไหม เขาบอกว่าไม่รัก ไม่เชื่อดอกถามดูเฉยๆถ้าเธอรักอีกเธอก็จะเดือดร้อนกรรมของเธอมีแต่จะไม่ให้เธอติดคุก บอกตำรวจว่าอย่าเอาเขาไปขังนะ เอาไปบันทึกประจำวันไปให้เขาเซ็นรับความชั่วของเขาไว้พ่อแม่รับรู้แล้วปล่อยเขากลับคืนมา มันก็เอาแต่นั่งร้องไห้ แล้วก็กราบพระมาไป ตำรวจเอาไป เอาไปอาตมาก็คอยถามว่าอย่าขังนะเอาปล่อยออกมาเสีย เอาไปไปทำประวัติทำอะไรแล้วเขาก็ปล่อยมา จากนั้นมาก็เห็นเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นกุฏิโมบายก็ยังอยู่อย่างเก่า